สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองนำวัสดุเหลือใช้มาทำประโยชน์ เพาะถั่วงอกในกล่องกระดาษ ขั้นแรกเตรียมกล่องกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาหนึ่งกล่อง ใส่ถั่วเขียวลงไป อย่าให้ทับซ้อนกันมากเกินไปนะ เตรียมผ้าไว้คลุม วางกล่องถั่วเขียวลงไป ปิดกล่องถั่วเขียวให้สนิท หลังจากนั้นเราก็ปิดทับต่อด้วยผ้า ปิดให้ทั่ว ครบทั้งสี่ด้าน จัดผ้าให้สวยงาม ให้มีความหนาเท่าเทียมกัน หลังจากนั้นเราก็รดน้ำวันละประมาณสองครั้ง ซึ่งเราจะไม่รดถึงสามครั้ง เนื่องจากถ้ารดชุ่มเกินไปอาจจะทำให้กล่อง ยุ่ยเปื่อยได้เร็วขึ้นนะครับ เก็บไว้ในที่มืดและที่ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายๆ วันที่หนึ่ง รากถั่วเขียวเริ่มงอก วันที่สอง รากที่งอกขึ้นเริ่มอวบและยาวขึ้น วันที่สาม ถั่วงอกเจริญเติบโตเต็มที่พร้อมรับประทาน อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทดลองทำกันดูครับผม สวัสดีครับ